ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิเคราะห์มวยของสยามมวยมันนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับจะถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กฎหมายเลข24 ณ เวทีมวยราชดำเนิน เป็นการถ่ายทอดสดในช่วงแรกทั้งหมดนะครับทัพไทยเจอกับฟ้าสว่างขุนหารเจอกับจอนนี่หรือเพชรดำนะครับแล้วก็น้ำพุเจอกับบั้งไฟโก้นะครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเจอกับเพชรสองคมนะครับในคู่เอกวันนี้ก็เป็นเพชรตัดเพชรนะครับ ไปดูคู่แรกนะครับทัพไทยเจอกับฟ้าสว่างในพิกัด100 ปอนด์นะครับทัพไทยชกล่าสุด23 วันอายุ 15 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดราชบุรีเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะครับก็มี เป็นลูกชายของยุทธการเพชรปตอน้องทัพหน้านะครับทัพหน้านี่ล่าสุดนี่ก็โชว์ผลงานได้เฉิดฉายเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นคนจังหวัดราชบุรีชกมาแล้ว 40 ไฟต์นะครับก็น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 82 ถึง 97 ปอนด์พิกัดวันนี้ 100 กว่าชั่ง 100 เหลือ 100 นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องนะครับแข้งซ้ายแรงโต้แรงขยันนะครับเป็นเชิงนะครับเป็นมวยเชิงนะครับส่วนทางด้านฟ้าสว่างก็ชกล่าสุด1 เดือน 24 วันอายุ 17 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยโสธร ชกมาแล้วอยู่ที่ 40 ไฟต์เป็นมวยฝีมือซ้อมที่ไซมูสนุกเกอร์จังหวัดยโสธรน้ำหนักปล่อยๆ 47 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 63 ถึง 94 ปอนด์พิกัดวันนี้ 100 กว่าชั่ง 100 เหลือ 100 นะครับเป็นมวยฝีมือนะครับ ทัพไทยเนี่ยเคยแพ้ฟ้าสว่างมา 2 ไฟต์นะครับวันนี้เป็นไฟต์ที่ 3 นะครับ ซึ่ง ไฟต์ล่าสุดเนี่ยเป็น ฟ้าสว่างนะครับฟ้าสว่างนี่ แพ้ให้กับ อาชญะออุดรแล้วก็ไปชนะอยู่ที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับซึ่งพิกัด100 ปอนด์นะครับแล้วก็มาวันนี้ก็พิกัด100 ปอนด์เหมือนกัน นะครับ ส่วนของทางด้านทัพไทยนะครับเป็นการชนะคะแนนเสือสองเลยชนะยก3ต้องไฟพิฆาตนะครับแพ้ให้กับฟ้าสว่างไซโมสนุกเกอร์ชนะนอกยก3กับเชี่ยวชาญวออุรชาแล้วก็แพ้ให้กับฟ้าสว่างไซโมสนุกเกอร์ วันนี้เป็นไฟที่ 3 แล้วราคาเอาด้วยนะครับราคาเอาทัพไทยด้วยนะครับวันนี้ต้องแก้แล้วนะครับเพราะคู่นี้ขอจัดไปทางด้านทัพไทยนะครับน่าจะแจ้งเกิด แจ้ง นับหนึ่งให้กับตัวเองได้นะครับ คู่ที่2นะครับขุนหารดาบทิศบางรักเจอกับจอห์นนี่เพชรยินดีอะคาเดมี่ในพิกัด107ต่อ108 ปอนด์ขุนหารนี่ชกล่าสุด1 เดือน 8 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว 70 ไฟต์เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับก็ก่อนชั่งวันนี้ 108.2 ลดไป 1.2 เหลือ 107 นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกเสียบแหลมบู๊ดุดันเดินติดติดดี จอห์นนี่ก็ชกล่าสุด 28 วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือวันนี้เจอ ซ้ายกับซ้ายแล้วก็ฝีมือกับจังหวะฝีมือนะครับก็ค่ายดังเนี่ยต้องยกให้กับทางด้านเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเจ้าของบ้านนะครับพิกัดชั่งวันนี้ 108 กับชั่ง 109 นะครับลดไป 1.0 หรือ 108 นะครับซึ่ง ขุนหารเนี่ยต่อน้ำหนักให้กับจอนนี่นะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงศอกสวนดีหลักเหลี่ยมดีนะครับเพราะยังไม่เคยเจอกันนะครับขุนหารเนี่ยซ้อมมาอยู่ที่1เดือนจอนนี่ซ้อมมา3อาทิตย์ ล่าสุดของขุนหารเป็นการแพ้เหนือธรณีพูดประชาชื่นแพ้ให้กับเสือดำแล้วก็แพ้เพชรพอใจชนะนอกยก2กับเป๊ปซี่สุจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนทางด้านจอนนี่เนี่ย เครื่องกำลังติดนะครับชนะคะแนนเป๊ปซี่ชนะศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวเก็บซูจีมาหมดเลยนะครับอิ่มอร่อยกับซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับแล้วก็แพ้นะครับผมลิขิตบอลมหาชัยชนะเอลุลูกคองตันนะครับชนะนอกยก3กับหัวใจสิงห์เกียรติตะวันชัยนะครับคู่นี้ก็ บูดุดันสายแรงแข้งแรงเนี่ยต้องให้เพชรดำเลยนะครับคู่นี้ขอชอบไปทางด้านเพชรดำกันนะครับ คู่ที่3น้ำพุกอบหัดไทยลาดเจอกับบั้งไฟโก้ไซโมสนุกเกอร์ขับในพิกัด105ปอนด์นะครับน้ำพุเนี่ยชกล่าสุด23วันอายุ21ปีส่วนสูง162เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือซ้อมที่ดาบทิศบางรักจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ค่ายดาบทิศมาเป็นรองทั้ง2ตัวเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆ51กิโลกรัมคุมมา3กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ106ถึง103ปอนด์พิกัดวันนี้105กับช่าง105.9ลดไป 0.9 เหลือ105เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงปั้มตีเหนียวแน่นไล่แขนศอกคมนะครับเข่าหักเทดียิ้มพิฆาตนะครับบังไฟโก้ก็23วันเหมือนกันอายุ21ปีส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดมุกดาหาร ชกมาแล้ว70ไฟเป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับซ้อมที่ไซโมสนุกเกอร์จังหวัดยโสธรน้ำหนักปล่อยๆ50กิโลกรัมคุมมา2กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ103ถึง101ปอนด์พิกัดวันนี้105กับช่าง105.8ลด 0.8 เหลือ 105 เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแข็งแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีเก่าเกม บั้งไฟโก้เนี่ยเคยแพ้น้ำพุมานะครับวันนี้ก็น่าจะแก้ไม้แก้มือกันได้ทั้งคู่แรกแล้วก็คู่ที่3แน่นอนนะครับผมว่านะครับว่าราคามันเอาเหลือเกินนะฮะน้ำพุว่าล่าสุดชนะคะแนนบั้งไฟโก้ชนะสิงห์สุราชแพ้ให้กับบัลลังก์เพชรพระนครแพ้นอกยก5ให้กับเพลงเอราวัณนะครับ ยก ที่เจอกับบั้งไฟโก้เนี่ยเบียดกันมาเลยนะครับไม่มีขาดนะครับบั้งไฟโก้ก็ แพ้คะแนนให้กับน้ำพุกอบผัดไทยราชนะครับชนะคะแนนเสือดำชนะนอกยก3กับเพชรพอใจชนะเพชรนิวัฒน์ ชนะเพชรเตชินนะครับชนะแสนโซเล็กนะครับก็ไฟนี้น้ำพุเนี่ยเป็นฝ่ายต่อ นะครับบังไฟโก้เป็นฝ่ายรองนะครับก็ตามหน้าตามราคาไปครับแต่ไฟนี้ พลิกกลับมาเป็นทางด้านบังไฟโก้เป็นฝ่ายต่อนะครับก็อาจจะ แก้ไม้แก้มือได้อย่างแน่นอนขอจะไปทางด้านบังไฟโก้นะครับในคู่นี้นะครับ คู่สุดท้ายเพชรนิรันดร์ดาวสารคามเจอกับเพชรสองคมในพิกัด 129.5 ต่อ 130.5 ห่างกันแค่ปอนด์เดียวนะครับก็ ระหว่างอายุ 31 กับ 37 ปี เพชรนิรันดร์ก็ชกล่าสุด 1 เดือน 23 วันอายุ 31 ส่วนสูง 168 เซนติเมตรเป็นคนอำเภอบรบูจังหวัดมหาสารคามชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยเข่านะครับเข่าเจอเข่าวันนี้ขจัดมวยให้เจอกันนะฮะซ้ายฝีมือก็เจอซ้ายฝีมือ ขวาฝีมือก็เจอขวาฝีมือนะครับวันนี้เข่ามาเจอเข่าอีกนะครับก็น้ำหนักปล่อยๆ64 กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเลยเนี่ย130ถึง132 ปอนด์พิกัดวันนี้ 129.5 ก่อนชั่ง 129.8 ลดไป 0.3 เหลือ 129.5 เป็นมวยเข่าสาดแข้งแข็งแรงเข่าในล็อกละตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแรงปั้มตีดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสองคมก็เก๋าเกมนะครับชกล่าสุดเลยเนี่ย1เดือน13 วันอายุ 37 ปีส่วนสูง 172 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสงขลาชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยเข่าซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์ปทุมธานี ปล่อยๆ 64 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 132 ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้ 130.5 ลดไป 0.3 เหลือ 130.5 นะครับเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเก๋าเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นนะครับ ล่าสุดของเพชรนิรันดร์นะครับเป็นการแพ้น็อกยก 2 ให้กับฮวนกอร์ดอนพีเคแสงชัยมวยไทยยิม แพ้ยอดธงเกียรตินาวีนะครับชนะเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับแพ้ให้กับเพชรชลธารก่ออดิศักดิ์แพ้ให้2ไฟต์นะครับแพ้2ไฟต์เลยนะครับแล้วก็แพ้ยก4ปฏิหารบลักบุญนะครับชนะเพชรชลธารนะครับแล้วก็ไปชนะสิงห์สอโชคมีชัย ชนะน็อกยก4กับเดชยา เพชรสังคมนี่ล่าสุดชนะพลอยอภิชาตินะครับชนะชูชัยนะครับ2ไฟต์ติดเลยนะครับแล้วก็ชนะฉายตะวันบุรณามวยไทยชนะแอนเดียบุรณามวยไทยนะครับคู่นี้ผมว่าเก่าเกมเนี่ยต้องยกให้ทางด้านเพชรแสงคม นะแล้วก็เพชรนิรันดร์มาเป็นฝ่ายต่อเนี่ย มันผิดแปลกนะครับจัดไปทางด้านเพชรสองคมนะครับในคู่นี้นะครับ สรุปในคลิปนี้นะครับคู่แรกไปทางด้านทัพไทยนะครับคู่ที่2นะครับคู่ที่2ไปทางด้านจอห์นนี่เพชรดำแล้วก็บังไฟโก้แล้วก็ไปทางด้านเพชรสองคมนะครับก็ไป4ตัวเน้นๆที่ทีมงานสยามมวยมันจัดให้นะครับก็กลับมา วิเคราะห์มวยกันให้อีกเช่นเคยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ